วันนี้กับสามผักต้องห้ามนะคะทำระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องเลี่ยงนะคะสามผักนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงคุมเบาหวานได้ยากมากๆเลยตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยวันนี้เนี่ยพี่กานต์ได้รวบรวมสามผักต้องห้ามสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้สักทีหนึ่งให้ลองมาเช็คกันสักนิดหนึ่งว่าเราเนี่ยชอบทานเจ้าสามผักนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่ามันจะมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะมาเช็คกันเลยนะกับผักชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือบีทรูทนั่นเองนะคะบีทรูทเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผักที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะมีกากใยเยอะนะคะมีวิตามินมีเกลือแร่อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะในบีทรูทหนึ่งถ้วยเนี่ยมีน้ำตาลถึงสิบสี่กรัมเลยนะคะซึ่งถ้าหากว่าเวลาที่เราทานเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันหวานมากแต่มันมีน้ำตาลเนี่ยซ่อนอยู่นะคะและที่สำคัญมันมีแป้งค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ค่อยดีนะคะอยากให้เลี่ยงการบริโภคบีทรูทนะคะและมาถึงผักต้องห้ามชนิดที่สองนะคะถ้าหากว่าเราทานทุกวันทานบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือข้าวโพดนั่นเองข้าวโพดเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผักที่มีกากใยสูงนะคะมีโพแทสเซียมสูงนะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะควบคุมระดับความดันโลหิตนะคะเพราะว่าเจ้าเกลือแร่โพแทสเซียมเนี่ยมันจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยทำงานได้ดีทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแต่ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะในข้าวโพดเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากๆเลยนะคะข้าวโพดหนึ่งถ้วยจะให้น้ำตาลถึงยี่สิบเก้ากรัมเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่เป็นเบาหวานและอยากบริโภคข้าวโพดนะคะแนะนำว่าให้ทานแต่น้อยอันนี้จะปลอดภัยกว่านะคะและมาถึงผักชนิดที่สามนะคะอันนี้น้ำตาลสูงเช่นเดียวกันก็คือแครอทนั่นเองนะคะเจ้าแครอทเนี่ยให้พวกเราสังเกตนะเวลาที่เราทานสดเนี่ยมันจะไม่ค่อยหวานมากแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เอาแครอทเนี่ยมาต้มสุกนะมาทำแกงจืดหรือว่ามาทานกับสุกี้นะคะลองไปชิมดูจะรู้ว่าแครอทเนี่ยน้ำตาลเยอะเช่นเดียวกันนะคะหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะแครอทหนึ่งหัวกลางจะให้น้ำตาลถึงห้ากรัมเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นผักสามชนิดนี้นะถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเบาหวานอยู่นะคะถ้าเป็นไปได้อยากให้เลี่ยงหรือถ้าหากว่าจะทานก็คือให้ทานในปริมาณที่จำกัดนะคะไม่เยอะจนเกินไปนะเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีผักอะไรบ้างนะคะเราจะได้ไปเช็คกันนะอันที่หนึ่งเลยก็คือบีทรูทนะคะหนึ่งถ้วยให้น้ำตาลสิบสี่กรัมอันที่สองข้าวโพดหนึ่งถ้วยให้น้ำตาลยี่สิบเก้ากรัมและสุดท้ายอันที่สามนะคะแครอทหนึ่งหัวกลางนะให้น้ำตาลเนี่ยห้ากรัมนะคะเพราะฉะนั้นสามอย่างนี้อยากให้เลี่ยงเพื่อสุขภาพของเราทุกๆคนนะคะ
No. No. No.
ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ